สบายสบายสไตล์วีเจไมค์ สนับสนุนรายการโดย
ถั่ว รับประทานถั่วนอกจากจะได้โปรตีนจากพืช แล้วยังต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย ช่วยควบคุมความดันโลหิต และยังอุดมไปด้วยวิตามินดี พร้อมยังมีน้ำมันโอเมก้า 3 ป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจ และประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ฉะนั้นคิดถึงถั่วต้องที่มิสเตอร์พีนัทผู้ชายขายถั่วที่ตลาดนัดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์เปิดบริการทุกวันจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สบายสบายสไตล์ วีเจไมค์ นะครับวันนี้ เป็น special นะครับพาคุณผู้ชมไปเที่ยวประเทศจีนกันครับไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับตอนเช้าครับโอ้
ว่าวันนี้
หนาวมากครับคุณไมค์ครับ
โอ้ อากาศหนาวเช้าที่อุทยานเลยครับพี่แขก
อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยครับวันนี้ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของเราครับก็คือหุบผาอวตารวันนี้ครับเราจะเข้าไปชมกันข้างใน
ที่นี่เองนะครับที่ทำให้คนทั่วโลกอยากจะเข้ามาสัมผัสนะครับว่าหุบเขาอวตารที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องอวตารคือที่ไหน
ที่นี่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็มันสวยงามขนาดนั้นเหมือนในภาพยนตร์หรือเปล่านะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะได้เข้าไปดูกันซึ่งจะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
คือที่นี่ ใช่นะฮะ
มากพอสมควรนะครับเพราะถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆครับประเทศจีนครับผม
ครับ เรียกว่าทุกอย่างยังดูสดๆหมดเลย
ใช่ครับยังเป็นธรรมชาติแล้วก็ยังไม่ได้โดนรุกรานแบบจากนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกับที่อื่นนะฮะครับครับ
เนาะนะครับแล้วก็จะบอกว่าเช้านี้นะครับที่จางเจียเจี้ยอากาศดีมากๆอุณหภูมินะครับ2
ครับ
องศานะครับแล้วก็บรรยากาศรอบภูเขา
ครับ
ทุกบรรยากาศที่แรกผมนึกว่าทำไมท้องฟ้ามันมืดจังแหงนไปดูอีกทีเราอยู่รอบถูกภูเขาล้อมรอบหมดเลย
ใช่ครับภูเขารอบก็คือเราอยู่ในเมืองเล็กๆนะครับซึ่งเป็นเมืองห่างออกจากจางเจียเจี้ยประมาณสัก30 กิโล
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้จะอยู่หน้าอุทยานนะครับจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับผม
ฮะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับที่จะมาเที่ยวจางจีเจี้ยติดต่อคุณแขกได้เลยนะครับบริษัทอะไรนะฮะ
ครับ World
World Wide Web Voice
Wide Special <laughs> World Special
<laughs> World Wide Special นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ข้างนี้แล้ว
ครับ ครับ
นะฮะติดต่อได้นะครับหรือจะติดต่อหาวีเจไมค์ก็ได้
ครับผมยินดีครับ
นะครับ วีเจไมค์ก็จะ search Google ให้
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ไม่เกี่ยวเลย ครับไปครับเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็นั่งบัสนะครับจากหน้าอุทยานจางเจียเจี้ยนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ที่จุดชมวิวตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะนั่งรถ เป็นรถของอุทยานนะครับที่จะเข้าไปชมภาพเขียน10ลี้เป็นลักษณะเหมือนรถรางนะฮะ เดี๋ยวไปชมภาพกันครับตอนนี้พี่แขกเป็นไงฮะ
หนาวครับ เนื่องจากตอนนี้เราต้องรอสักครู่นะครับ เนื่องจากว่า อากาศเย็นจัดนะฮะ ตอนนี้รางของรถรางของเราเนี่ยเป็นน้ำแข็งครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก็จะให้พระอาทิตย์ขึ้นฮะ แล้วน้ำแข็งที่รางจะละลาย แล้วก็เราสามารถจะเดินทางไปได้ครับ คอยติดตามดูครับ
ตรงนี้คุณผู้ชมคงเห็นภาพนะฮะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น นะฮะเหนือหุบเขาอวตารสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนรถรางนะครับ ที่จางเจียเจี้ยนะครับ เพื่อดูรูปถ่าย รูปวาดฮะรูปวาด เขาเรียกภาพ ถ่าย10 ลี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาพถ่ายนะครับ
ด้านนี้นะครับทุกท่าน
มันจะเป็นก้อนหินนะครับ เป็นก้อนหิน
แล้วก็มองดูที่ซ้ายมือนะครับที่ซ้ายมือนี้นะครับมีภูเขาแท่งเล็ก
เป็นภูเขาต่างๆนะครับซึ่งเราจะต้อง จินตนาการเอานะครับว่า
ๆ นะครับแท่งผอมๆนะครับแท่งผอมๆเหมือนกับว่าที่
ก้อนหินก้อนนี้เป็นรูปอะไรนะครับบ้างก็เป็นรูปไก่รูปหมา
คุณหมอนะครับ ข้างหลังนะครับ มีเป้หายาสมุนไพรอยู่นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ที่ภาพเขียนสิบดีนะครับ
นะครับบางครั้งก็เป็นรูปนิ้วรูปคน นะครับ นะฮะ
ส่งที่
ไกด์มัคคุเทศก์ของเราก็จะคอยแนะนำนะครับว่า
โฆษณานะครับไปที่เมืองไทยนะครับ เป็นที่ซ้ายมือนะครับที่คุณหมอหายาสมุนไพรนะครับ
เขากำหนดเอาไว้ว่าตรงนี้เป็นรูปอะไรเราก็จะจินตนาการตามนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับอากาศก็เย็นชื้น
ถ้าคนผอมๆนะครับก็มุมสูงนะครับประมาณ 80 เมตรนะครับประมาณ 80 เมตร
นะฮะก็ สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ อากาศดีนั่งรถรางแท้ๆเลยนะครับ วิ่งรอบภูเขาชมจินตนาการภาพวาด10 ลี้ครับ ภาพเขียน10 ลี้ซึ่งที่จริงก็คือโตรกเขาแคบๆด้านล่างของเขาเทียนจือซานที่ถูกบีบตัวด้วยภูเขาและแท่งหินขนาดใหญ่ประมาณ200แท่ง ที่รูปร่างต่างกันตามแต่เราจะจินตนาการ มีความยาวต่อเนื่องราว3 กิโล ทัศนียภาพที่มองเห็นจึงเปลี่ยนไม่ซ้ำ เหมือนกับชมภาพวาดประกอบบทกวีการเที่ยวชมสามารถเลือกชมได้โดยใช้รถรางไฟฟ้าจะสะดวกที่สุดและเลือกเดินชมก็ย่อมทำได้ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรานั่ง cable car
ครับผม
อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับทริปนี้แต่เป็น cable car คนละที่กับเมื่อวานนี้
คนละที่กันครับนะฮะ
นะฮะอันนี้เป็น cable car เราจะไปไหนครับพี่ครับ
เดี๋ยวเราเมื่อวานเราขึ้นที่เทียนเหมือนซานนะครับ
เทียนเหมือนซานใช่
วันนี้เราจะอยู่ที่เทียนจื่อซานครับนะฮะ
เทียนจือซานก็คือ
ครับผม
จุดไฮไลท์ของทริปนี้เลย
จุดไฮไลท์ของทริปจางเจียเจี้ยนะครับเพราะตรงบริเวณแถบนี้นี่เองที่เรากำลังจะขึ้นไปชมนี้ก็คือเป็นบริเวณที่
ครับ
เป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์หลักๆเลยนะของเรื่องอวตารครับตรงนี้เลยครับผม
ครับ นะฮะ ครับผมนะครับคุณผู้ชม ดูรายการสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดู ภาพยนตร์ YouTube ก็ได้นะครับว่าจริงอย่างที่เราว่าหรือเปล่า
ใช่ครับเรื่อง ใช่ครับผมนะครับเพราะ location ตรงนี้ครับที่ กองถ่ายของฮอลลีวูดครับ
ครับ
เดินทางมาสำรวจเส้นทางตรงนี้แล้วก็พบว่า ทัศนียภาพแถบนี้เนี่ยนะฮะเป็น location ที่เหมาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็เลยเลือกนะที่ จางเจียเจี้ยแถบนี้นะครับนะมาเป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์ครับ
ครับผมนะครับอ่ะช่วงนี้ไปชมภาพบรรยากาศของ
เทียนจือซานครับ
ภูเขาเจดีย์ซานกันดีกว่าครับ
ครับ
สวนสาธารณะจอมพลเฮ่อหลง สวนแห่งนี้ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1986 เพื่อเป็นเกียรติแก่นายพลเฮ่อหลงแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งเป็นชาวลี่เจีย และมีถิ่นกำเนิดอยู่ในบริเวณนี้ ภายในสวนมีอนุสาวรีย์ท่านจอมพลเฮ่อหลง ที่ทำจากทองแดงสูงราว 6.5 เมตร หนักกว่า 9 ตัน ตั้งเด่นอยู่กลางลาน จากจุดชมวิวบนยอดเขา สวนสาธารณะแห่งนี้ท่านสามารถมองเห็นยอดเขาและหินแปลกตามากมาย ปกคลุมไปด้วยเมฆ หมอก และพฤกษานานาพันธุ์ มีรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการ เช่น เขาภูกันจักรพรรดิ เขาสวนสวรรค์ เขานางฟ้าโปรยดอกไม้ สะพานอวตาร ภาพที่ปรากฏให้เห็นจะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล ทำให้นักทัศนาจรเกิดความรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินเข้าสู่แดนแห่งสวงสวรรค์ แม่ครับพี่แขกครับ
ครับคุณ
เสียดายจริงๆนะฮะเรียกว่าเวลาหมดเวลานะครับแต่จะบอกคุณผู้ชมว่านะฮะในสัปดาห์หน้าเรายังมีต่อในตอนต่อไป นะครับทริปนี้
ชมภาพดีๆครับคุณไม้
ใช่ๆนะครับเพราะฉะนั้น
บรรยากาศดีๆบรรยากาศสวย
อยากจะชมภาคต่อไปนะครับก็ติดตามพวกเราได้ในสัปดาห์หน้ากันแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนแล้วก็ทีมงาน OTTO พัทยา
ต้องขออนุญาต
ลาไปก่อน
ครับขออนุญาตไปสำรวจดูพื้นที่รอบๆก่อนครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ